ทีฮัลโหล one ทีฮัลโหล
NS Music ด้านบนเลยครับ
และ
เราอยู่กันที่งานพญาพิชัย Light and Sound ครั้งที่ 7 จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้เรามาโชว์เป็นชุดเครื่องเสียง 12คูณ12 เป็นตู้เบส BV 21 นิ้ว 12 ใบ เสียงกลางเป็นตู้ลูน่า 2 กลาง 1 แหลม 8 ใบ Power Amp ที่ใช้เป็น NS Music Class D Switching ทั้งหมดตัว HD 5000 ขับเสียงกลางแหลม Channel ละ 2 ใบ 4 ดอก 2 4 6 8 8 ใบ 16 ดอก LD 8000 ขับเบส Channel ละ 3 ใบ 3 6 9 12 ใช้ Power Amp 4 แท่นกลาง 2 เบส 2 เซต 12คูณ12 ก็จะมี FAA Sound อบอ้อม NS MP ภูมิพิทักษ์ชุด 12คูณ12 เป็นชุดที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ไล่ไปเป็น8คูณ8 4คูณ4นะรถแห่เครื่องไฟ น่าจะเป็นคนพื้นที่อุตรดิตถ์นี่แหละ
สวัสดีครับ NS Music จังหวัดตากนะครับ ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้ง
ครับสวัสดีครับอาจารย์โจ้โพธิวงศ์นะครับ
ของเรานะครับผม MT Power Audio System บ้านไผ่นะครับ
ขอใส่อุปกรณ์เดี๋ยวก่อนนะ
FA First Ampo Audio ค่ะ
น้องคนหนึ่งเข้ามาขอถ่ายรูป
คณะกรรมการจัดงานในครั้งนี้นะครับ ทีมงานคุณภาพนะครับ เป็นปีที่ 7 แล้ว
ขวดเอาไว้ก็ขวดนะฮะ
สวัสดีครับ NS Music จังหวัดตากนะครับ ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้ง วันนี้เอา Power Amp รุ่นใหม่ทดสอบในงานนี้นะครับผมที่บ้านเปิดแรงไม่ได้โดนร้องเรียนครับผม ตู้ลำโพงที่ใช้นะโลเป็น BV 21 นิ้วใส่ดอก PR ลองฟังเสียงดูครับ
เขาบอกรักกันวันวาเลนไทน์ผู้หญิงผู้ชาย
เสียงดังเนาะ เออทำไมเขาเปิดเสียงดังจังอะ มีน้ำเย็นแบ่งปันไหมครับ เยอะเลยครับ โอ้โห เหลือน้อยแล้วไม่กล้ากินเลยอะ ขอบคุณครับ โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ เจอกันครับ ประมาณนี้เรียบร้อย งานก็มีวันที่ 5 6 7 เราก็มาตั้งแต่วันที่ 5 แล้ว เดี๋ยวกลับบ้านกัน ลักษณะงานก็จะประมาณนี้เป็นการมาโชว์ชุดเครื่องเสียง ใครมีอะไรก็เอามาโชว์ ใครผลิตอะไรก็เอามาโชว์ ใครขายอะไรก็มาบอกกัน เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันว่ากันไป โอเค ประมาณนี้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ ครับ